สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู 2 เครื่องมือใหม่ใน CorelDRAW X6 นะครับ มี เครื่องมือ Twirl Tool นะครับ เป็นเครื่องมือแบบหมุนวนนะครับ กับ Smear Tool นะครับ เป็นเครื่องมือแบบเป็นป้ายนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลอง มาดูกันนะว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ ก็ เราวาดเป็นรูป สี่เหลี่ยมก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือ Twirl Tool นี่ครับ กดค้างไว้แล้วก็มันจะหมุนนะครับ หมุนวนเป็นเกลียวนะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับความเร็วได้ ถ้าความเร็วสูงพอเรากด มันจะหมุนอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเรากดต่ำนี่ก็จะหมุนช้าหน่อยทำให้เราควบคุม ได้ง่ายได้นะครับ ทีนี้ส่วนตัวเครื่องมือ Smear Tool นี่เป็นเหมือนป้ายนะครับก็ป้ายเวกเตอร์ของเราก็จะ บิดไปตามที่ ต้องการนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการใช้งานนะครับ เราจะวาดเป็น ประกาย แบบประกายแสงกระจายนะครับ ที่เราเคย ทำกันในวิดีโอนะครับ แล้วก็ วาด สี่เหลี่ยมไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือ Smart Fill Tool นะครับ หยอดเว้นหยอดเว้นนะครับ เราจะได้แบบแสง กระจายรอบตัว แล้วก็ หยิบออกมานะครับ ลบตัวสี่เหลี่ยมที่เป็น ไกด์ทิ้งไป แล้วก็จะได้เส้น ที่เป็นเหมือนฉากหลังที่กระจายลำแสงกระจายนะครับ ทีนี้เราก็ใช้เครื่องมือ แต่ก่อนจะใช้เครื่องมือเราต้อง ทำการ เชื่อมนะครับเขาเป็นชิ้นเดียวกันก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ Twirl Tool นะครับ แล้วก็กำหนดขนาดเขาให้ใหญ่สัก100นะครับ แตะดูก่อน แต่ที่ว่างจะเห็น ขนาดของเขาใหญ่เกินตัวขอบนะครับ แล้วเราเริ่มกด อันดับแรกก็คือต้องแตะก่อน เพื่อเป็นการเลือกวัตถุที่เราต้องการทำ หมุนนะครับ แล้วเราก็ กดค้างไว้ มันจะเริ่มหมุนตามความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับ ตั้งลงเหลือ6พอนะครับ เราหมุน ย้อนกลับนิดหนึ่งเราหมุนดู แค่นี้ผมพอนะครับ แล้วก็ผมกำหนดให้เล็กลงเหลือสัก50คลิกก่อนให้ดูขนาด ที่สุดที่ว่างๆตรงนี้เรา select เลือกไว้แล้วเราก็หมุนได้เลย เดี๋ยวใหม่นะครับ เราหมุนทวนเข็มนาฬิกา เราก็จะได้ภาพมิติแบบ หมุนวนกลับเข้าไปนะครับ ดูเป็นมิติขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะใช้ตัวเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะถอยก่อน พี่เก็บไว้นะครับ แล้วเอาตัวนี้มาทำ ตั้ง100นะครับ ตั้ง50ออกไปนะครับ แล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาตั้ง50เหมือนกัน มันจะดูเป็นแบบมิติวนเข้าไปนะครับ นี้เรา มาลองทำร่วมกับ Smear นะครับ ตั้ง100คลิกเพื่อดู ขอบเขต แล้วคลิก ที่วัตถุเริ่มคลิกหมุนค้างไว้แล้วมันจะหมุน ครับแล้วเราก็ใช้ Smear ป้ายไปด้านนี้แต่เรากำหนด ให้พู่กันเขาแค่50พอ แตะวัตถุ ดึงเลื่อนนะครับ เราก็จะได้มิติเหมือนกับมัน มูฟเข้าไป ลองทำกันดูนะครับ ลองปรับเปลี่ยนดูแล้วก็จะได้ ลายเส้นที่แปลกตานะครับ Smear นะครับ Twirl Tool นะครับกดค้างไว้แล้วเราเลื่อนก็ได้นะครับ ลองทำกันดูครับ